กรรไกร นี่ตัดขนจมูก อันนี้ตัดทั่วไป นี่ตัดทั่วไปเหมือนกัน นี่ตัดผ้า ถ้านำกรรไกร ตัดผ้า ไปตัดอย่างอื่นก็ พอต่อไปไปตัดผ้าอีกมันก็จะไม่คม อันอย่างนี้ก็เรียกกรรไกร แต่เป็นกรรไกร ตัดเล็บ กรรไกรตัดเล็บนี่ ถ้าหากว่า อย่างเงี้ยตัดแล้วได้กรุบกรุบกรุบอย่างนี้แปลว่า คม ส่วนมากกรรไกร ตัดเล็บเนี่ยใช้ไปสักระยะหนึ่งก็ จะ ไม่คมแล้ว ชุดนี้ ดีหน่อย ตัด คม บางคน ไม่ได้ตัดเล็บ ด้วยตนเองต้องไป ตัดเล็บที่ร้าน ทำเล็บอะ แล้วก็ทำเล็บให้สวย แต่มี ถ้าเติมไปด้วยคำว่าปาก ปากกรรไกรเนี่ยแปลว่าอะไร ถ้าปากกรรไกรก็เป็น พวก คนพูดจา ชอบว่าคนอื่นน่ะชอบเหน็บแนมคนอื่น เรียกว่าพวกปากเป็นกรรไกร พวกปากจัดทั้งหลาย ก็เรียกปากกรรไกรเหมือนกัน